บทที่ 390 หลังจากลงจากรถฉีเฟิงก็มองไปที่วิลล่าสุดหรูของตระกูลเจียง แล้วพูดกับเฉินผิง คุณเฉินคุณยังไม่มีที่พักในเมืองหลวงของจังหวัดเลย วิลล่าแห่งนี้สามารถใช้เป็นสถานที่สำหรับคุณได้นะ เฉินผิงพยักหน้าและไม่ปฏิเสธท้ายที่สุดเขาไม่สามารถอยู่ในห้องของกู่หลิงเอ๋อได้ตลอดไป และตอนนี้เมื่อซูอี่ฉีอยู่ที่นี่ มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะอยู่กับกู่หลิงเอ๋อ เมื่อกู่หลิงเอ๋อเห็นเฉินผิงพยักหน้าเห็นด้วยเธอไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆในใจก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เธอก็รีบปรับตัวและเตือนตัวเองในใจ เฉินผิงเป็นเพื่อนที่ดีของคุณกู่หลิงเอ๋อ คุณต้องเคารพตัวเอง เมื่อเดินเข้าไปในวิลล่ามองดูการตกแต่งที่หรูหราและของโบราณ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าชีวิตของเจียงเจิ้งจงนั้นหรูหราแค่ไหน เฉินผิง ซูอี่ฉีและกู่หลิงเอ๋อกำลังนั่งคุยกันอยู่ในห้องนั่งเล่น รอให้ฉีเฟิงตรวจสอบตระกูลเจียงทั้งหมด แต่หลังจากนั้นไม่นานบุคคลจากฉีเฟิงถังก็รีบเข้ามา คุณเฉินผู้นำเรียนเชิญท่านไปพบครับ เมื่อเห็นท่าทางกังวลของบุคคลจากฉีเฟิงถัง เฉินผิงก็ลุกขึ้นยืนทันที เกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คนนั้นตอบ เฉินผิงติดตามผู้คนจากฉีเฟิงถังและสองสาวก็อยากรู้อยากเห็นและติดตามเขาไป เมื่อพวกเขามาถึงลานที่อยู่ห่างไกลของวิลล่า พวกเขาก็เห็นฉีเฟิงและหลินเทียนหูนำผู้คนไปรอบๆสนามหญ้าด้วยความโกรธในดวงตาของพวกเขา ฉีเฟิงเกิดอะไรขึ้น เฉินผิงถามฉีเฟิง คุณเฉินลองมาดูด้วยตัวคุณเองดีกว่า ฉีเฟิงพูดจากห้องในลานบ้าน เฉินผิงมองเข้าไปในห้องและพบว่ามีเด็กผู้หญิงหลายสิบคนถูกขังอยู่ข้างใน เมื่อเด็กผู้หญิงเหล่านี้เห็นเฉินผิงและคนอื่นๆ พวกเธอก็ดูหวาดกลัวมากต่างขดตัวเข้าหากัน เห็นได้ชัดว่าพวกนางตกใจมาก เกิดอะไรขึ้น เฉินผิงขมวดคิ้วแน่น คุณเฉินฉันได้ถามไปแล้วได้ใจความว่าเด็กผู้หญิงเหล่านี้ถูกเจียงเจิ้งจงจับตัวมาทั้งหมด คนโตสุดอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น ทำไมเจียงเจิ้งจงถึงจับเด็กผู้หญิงมามากมายขนาดนี้เนี่ย เฉินผิงงงงวยแม้ว่าเจียงเจิ้งจงจะหื่นก็ตาม ก็คงไม่ต้องการผู้หญิงเยอะขนาดนี้หรอกมั้ง เด็กสาวพวกนี้ไม่รู้ว่าทำไมพวกเธอถึงถูกจับ แต่เจียงเจิ้งจงจะส่งคนมาคัดเลือกเด็กสาว2คนทุกวัน และส่งพวกเธอออกไปเด็กสาวที่ถูกพาตัวไปไม่เคยกลับมา ฉันสงสัยว่ามีบางอย่างไม่ดีเกิดขึ้นกับผู้หญิงพวกนั้น ดวงตาของฉีเฟิงเต็มไปด้วยความโกรธ ในฐานะผู้หญิงเช่นกันฉีเฟิงเห็นอกเห็นใจเด็กสาวเหล่านี้ซูอี่ฉีและกู่หลิงเอ๋อก็เห็นใจเด็กสาวเหล่านี้ที่ถูกขังและยังตกใจมากจนพวกเธอกัดฟันด้วยความโกรธ คิ้วของเฉินผิงขมวดเข้าหากันแน่นด้วยคำพูดของฉีเฟิงทำให้เขารู้สึกบางอย่างอยู่ภายในใจได้ ส่งคนมาดูแลเด็กสาวเหล่านี้แล้วส่งพวกเธอกลับบ้านทีละคนส่วนพวกคุณตามผมมา เฉินผิงพูดแล้วเดินออกจากห้อง เขายืนอยู่ในสนามหลับตาเล็กน้อยและพึมพำอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นมือของเขาก็วาดผ่านดวงตา เมื่อเฉินผิงลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็มีแสงสีแดงในดวงตาของเขา เฉินผิงมองไปรอบๆวิลล่าและในที่สุดก็มองไปยังสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลทางตะวันตกเฉียงใต้ ในดวงตาของเฉินผิงเขาเห็นควันสีดำเป็นลูกคลื่นลอยขึ้นมาจากสถานที่นั้น จากนั้นก็ควบแน่นเป็นเมฆสีดำกลางอากาศ และไม่กระจายไปเป็นเวลานาน อาฆาตพยาบาทอะไรหนักขนาดนี้ เฉินผิงถอนสายตาและใบหน้าของเขาดูแย่มาก เขารีบก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งมุ่งหน้าตรงไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ฉีเฟิงและคนอื่นๆเห็นสิ่งนี้และเดินตามไปข้างหลังอย่างใกล้ชิด หลังจากวิ่งไปประมาณ3 หรือ 4 ไมล์ เฉินผิงก็หยุดบนพื้นดินเล็กๆและเห็นดินที่เพิ่งขุดใหม่ทุกแห่ง เฉินผิงเหลือบมองและทันใดนั้นก็พบต่างหูในโคลน การพบต่างหูในสถานที่ดังกล่าวทำให้ใบหน้าของเขามืดมนอย่างยิ่ง บทที่ 391 แม้ว่าเขาจะไม่อยากจะเชื่อแต่ต่างหูในมือของเขาอาจยืนยันการคาดเดาของเขาได้ เนื่องจากเฉินผิงเร็วมากจนตามไม่ทัน หลังจากนั้นไม่นานฉีเฟิงและคนอื่นๆก็มาถึง คุณเฉินนี่อาจจะเป็น ฉีเฟิงมองดูดินที่เพิ่งขุดขึ้นมาใหม่บนพื้น และดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้ ส่งคนมาขุดทุกอย่างที่นี่ เฉินผิงไม่ตอบฉีเฟิงแต่ขอให้ฉีเฟิงส่งคนมาขุดทุกอย่างที่นี่ ในไม่ช้าฉีเฟิงก็ส่งคนไปเริ่มขุดจากนั้นศพของเด็กผู้หญิงก็ถูกขุดออกมาทีละคน ศพของเด็กผู้หญิงเหล่านี้มีรอยแผลเป็นอยู่ทั่วร่างกาย และดูอนาจใจมาก อ้วก ซูอีฉีทนไม่ไหวแล้วจึงพ่นมันออกมาเต็มคำ ดวงตาของคนอื่นๆเต็มไปด้วยความโกรธ และพวกเขาก็กัดฟันกรอด เจียงเจิ้งจงผู้นี้มันง่ายเกินไปที่จะฆ่าเขา กู่หลิงเอ๋อพูดด้วยดวงตาสีแดงและกัดฟัน หลินเทียนหูราชาใต้ดินที่สังหารโดยไม่กระพริบตา ในเวลานี้ดวงตาของเขาก็ยังเปลี่ยนเป็นสีแดงและท้องของเขาก็ปั่นป่วนจนคลื่นไส้เมื่อเห็นฉากนี้ เฉินผิงไม่ได้พูดอะไรสักคำเจตนาฆ่าบนร่างกายของเขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า และดวงตาของเขาก็ดุร้ายอย่างยิ่ง คุณเฉินแม้ว่าเจียงเจิ้งจงจะโหดร้ายและโหดเหี้ยมแต่ฉันไม่เคยได้ยินว่าเขาทำเช่นนี้มาหลายปีแล้ว บางทีอาจมีคนอื่นทำสิ่งนี้ ฉีเฟิงกระซิบกับเฉินผิง ไม่ใช่ว่าฉีเฟิงกำลังแก้ตัวให้เจียงเจิ้งจงเพราะเด็กผู้หญิงเหล่านี้ถูกจับโดยเจียงเจิ้งจง และเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยตัวเพียงแต่ฉีเฟิงรู้สึกว่าเจียงเจิ้งจงไม่ได้ทำวิธีการที่โหดร้ายเช่นนี้ หลังจากที่ฉีเฟิงพูดจบจู่ๆก็มีบุคคลหนึ่งแวบขึ้นมาในใจของเฉินผิง นั่นคืออาจารย์ปู้ฮั่วที่มองเขาด้วยสายตาที่ใจดีและท่าทางที่เป็นเซียน จัดการศพของเด็กผู้หญิงเหล่านี้และฝังพวกเธออย่างถูกต้อง หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้นมองไปในอากาศทันใดนั้นเขาก็ชี้นิ้วของเขาขึ้นไป แสงสีทองก็พุ่งออกมาจากนั้นก็หายไปในอากาศทันที เมฆดำแห่งความพยาบาทอาฆาตอากาศก็สลายไปทันทีภายใต้แสงสีทอง และในที่สุดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ความคับข้องใจเหล่านี้เป็นทรัพยากรในการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมสำหรับเฉินผิง แต่เขาจะไม่ดูดซับความคับข้องใจเหล่านี้ เขาแค่ปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกเธอออกไป เพื่อให้เด็กผู้หญิงเหล่านี้สามารถกลับชาติมาเกิดได้อีกครั้ง เมื่อเขากลับมาที่วิลล่าใบหน้าของเฉินผิงมักจะไม่มีความสุขอยู่เสมอในขณะที่ซูอีฉียังคงอาเจียนอยู่และกู่หลิงเอ๋อก็ลูบหลังให้เธอ ประมาณไม่กี่ชั่วโมงต่อมาตระกูลเจียงทั้งหมดก็ถูกตรวจค้นเสร็จสิ้น และวางเอกสารสัญญากองสุดท้ายและถุงยาขนาดใหญ่หลายใบไว้ข้างหน้าเฉินผิง ฉีเฟิงเดินเข้ามาพร้อมถุงกางเกงชั้นในสตรีจำนวนมากแล้วพูดกับเฉินผิงว่า คุณเฉินทั้งหมดนี้ถูกพบอยู่ในห้องหนึ่ง ฉันตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าห้องนั้นเป็นที่ที่อาจารย์ปู้ฮั่วอาศัยอยู่ ชายผู้มีศีลธรรมคนนี้เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เมื่อหลินเทียนหูได้ยินสิ่งนี้ฟันของเขาก็คันด้วยความโกรธ เฉินผิงไม่แปลกใจดูเหมือนว่าเขาจะเดาได้ หุบเขาซวนเยโว่ทางตะวันตกเฉียงใต้ ดวงตาของเฉินผิงหรี่ลงเล็กน้อยแล้วเขามองไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ฉันจะทำให้แกชดใช้ คุณเฉินนี่คือสัญญาครอบครัวธุรกิจบางส่วนภายใต้ชื่อตระกูลเจียง ฉีเฟิงยื่นเอกสารให้เฉินผิงแล้วพูด เฉินผิงพูดโดยไม่แม้แต่จะมอง ผมจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คุณสิ่งที่ผมต้องการคือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้น ฉีเฟิงวางเอกสารลงจากนั้นเปิดถุงใบหนึ่งแล้วพูดว่า คุณเฉินนี่เป็นยาล้ำค่าบางชนิดล้วนเป็นสมุนไพรยาที่มีอายุกว่า100 ปี หากไม่มีคำอธิบายของฉีเฟิงเฉินผิงก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว และเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เข้มข้นเช่นนี้แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจคือตระกูลเจียง มีวัตถุดิบยามากมายที่มีอายุมากกว่า100 ปีได้ยังไง คือต้องรู้ว่าเฉินผิงไม่พบวัตถุดิบยามากมายที่มีอายุมากกว่า100 ปีในหยุนเฉิงเลย ซึ่งตรงนั้นยังเรียกว่าเมืองหลวงแห่งการแพทย์ด้วยซ้ำหยุนเฉิงมีฐานวัตถุดิบยาที่ใหญ่ที่สุดทั่วทั้งมณฑลเจียงเป่ เป็นไปได้ไหมที่ตระกูลเจียงไม่ได้ซื้อวัตถุดิบยาเหล่านี้จากหยุนเฉิง